เนตติปกรณ์ แปลโดยสมพรศรีวราทิต ตอนที่สิบสาม ปฏินิเทสวาร หาระสิบหก สิบสอง โอตรณหาระ บรรดาหาระสิบหกนั้น หาระคือโอตรณะเป็นไฉน นิเทศที่กล่าวว่า ปฏิจจสมุปบาทใดเป็นต้น เป็นโอตรณหาระ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานว่า ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายอุทาน เล่มยี่สิบห้า ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จบข้อความเชิงอรรถ บุคคลพ้นวิเศษแล้วในสิ่งทั้งปวง ในเบื้องบน ในเบื้องต่ำ ไม่ตามเห็นว่า นี้เป็นเรา บุคคลพ้นวิเศษแล้วอย่างนี้ ข้ามได้แล้วซึ่งโอคะ ที่ตนยังไม่เคยข้าม เพื่อความไม่เกิดอีก ดังนี้ คำว่าอุทธัง ในเบื้องบน ได้แก่ รูปธาตุและอรูปธาตุ คำว่าอโท ในเบื้องต่ำ ได้แก่กามธาตุ คำว่าสัพพทิ วิปมุตโต ในวงเล็บ พ้นวิเศษแล้วในสิ่งทั้งปวง ความว่าการพ้นนี้เป็นการพ้นด้วยอเสขะในโลกธาตุสาม ในวงเล็บ กามธาตุ รูปธาตุ อรูปธาตุ อเสขะทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละเป็นอินทรีย์ห้า มีสัตทินรีย์เป็นต้น เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อโอตรณา ในวงเล็บคือการหยั่งลงด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย อินทรีย์ห้าที่เป็นอเสขะเหล่านั้นนั่นแหละเป็นวิชา เพราะการเกิดขึ้นแห่งวิชา อวิชชาจึงดับ เพราะความดับแห่งอวิชชา สังขารจึงดับ เพราะความดับแห่งสังขาร วิญญาณจึงดับ เพราะความดับแห่งวิญญาณ นามรูปจึงดับ เพราะความดับแห่งนามรูป สลายตนะจึงดับ เพราะความดับแห่งสลายตนะ ผัสสะจึงดับ เพราะความดับแห่งผัสสะ เวทนาจึงดับ เพราะความดับแห่งเวทนา ตัณหาจึงดับ เพราะความดับแห่งตัณหา อุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยประการฉนี้ โอตรณานี้ชื่อโอตรณาในวงเล็บคือการหยั่งลง ด้วยปฏิจจสมุปบาททั้งหลาย อินทรีย์ห้าที่เป็นอเสขะเหล่านั้นนั่นแหละ บัณฑิตสงเคราะห์ไว้ด้วยขันธ์สามคือด้วยศีลขันธ์ด้วยสมาธิขันธ์ด้วยปัญญาขันธ์โอตรณานี้ชื่อโอตรณา ในวงเล็บคือการหยั่งลงด้วยขันธ์สาม อินทรีย์ห้าที่เป็นอเสขะเหล่านั้นนั่นแหละนับเนื่องในสังขาร ในวงเล็บคือหยั่งลงในสังขารขันธ์สังขารทั้งหลายเหล่าใดไม่มีอาสวะ และไม่เป็นองค์แห่งภพ ในวงเล็บส่วนแห่งการเกิดสังขารเหล่านั้นบัณฑิตสงเคราะห์ไว้ด้วยธรรมธาตุ โอตรณานี้ชื่อโอตรณา ในวงเล็บคือการหยั่งลงด้วยธาตุทั้งหลาย ธรรมธาตุนั้นนับเนื่องในธรรมายตนะ อายตนะใดไม่มีอาสวะ และไม่มีองค์แห่งการเกิดเทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอายตนะทั้งหลาย คำว่าอายังอาหสมีติ อนานุปัสสี ในวงเล็บ บุคคลไม่ตามเห็นว่านี้เป็นเรา ความว่าบุคคลผู้มีสักกายทิฏฐิอันถอนขึ้นแล้วนี้ใด การถอนขึ้นซึ่งสักกายทิฏฐินั้นเป็นเสกขวิมุตติ เสกขะทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละเป็นอินทรีย์ห้า เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย อินทรีย์ห้าที่เป็นเสกขะเหล่านั้นนั่นแหละเป็นวิชา เพราะความเกิดขึ้นแห่งวิชา อวิชชาจึงดับ เพราะความดับแห่งอวิชชาสังขารจึงดับ ปฏิจจสมุปบาททั้งปวงเป็นไปด้วยอาการอย่างนี้ เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อโอตรณาด้วยปฏิจจสมุปบาททั้งหลาย วิชานั้นนั่นแหละเป็นปัญญาขันธ์ เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อโอตรณาด้วยขันธ์ทั้งหลาย วิชานั้นนั่นแหละนับเนื่องในสังขาร สังขารเหล่าใดไม่มีอาสวะ และไม่เป็นองค์แห่งการเกิดขึ้น สังขารเหล่านั้น ท่านสงเคราะห์ไว้ในธรรมธาตุเทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อโอตรณาด้วยธาตุทั้งหลาย ธรรมธาตุนั้นนับเนื่องในธรรมายตนะ อายตนะใดไม่มีอาสวะ และไม่เป็นองค์แห่งการเกิดขึ้นเทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อโอตรณาด้วยอายตนะทั้งหลาย บุคคลพ้นวิเศษแล้วด้วยเสกขวิมุตติและอเสกขวิมุตติข้ามได้ด้วยซึ่งโอคะที่ตนยังไม่เคยข้าม เพื่อความไม่เกิดอีกด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าอุทธังอโธดังนี้ ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายอุทาน เล่มยี่สิบห้า ข้อหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องนิพพาน ไม่มีการมา ไม่มีการไป ในวงเล็บ อาคติ คติ จบข้อความเชิงอรรถ การเคลื่อนไปย่อมมีแก่บุคคล ผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัย การเคลื่อนไปย่อมไม่มีแก่บุคคล ผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัย เมื่อการเคลื่อนไปไม่มี ปัสสัทธิย่อมมี เมื่อปัสสัทธิมีอยู่ ความยินดีย่อมไม่มี เมื่อความยินดีไม่มีอยู่ การมาและการไปย่อมไม่มี เมื่อการมาและการไปไม่มี จุติและการเกิดก็ย่อมไม่มี เมื่อจุติและการเกิดไม่มี โลกนี้ก็ไม่มี โลกหน้าก็ไม่มี ระหว่างโลกทั้งสองก็ไม่มี ปฏิจจสมุปบาทนี้นั่นแล เป็นที่สุดแห่งทุกข์ ดังนี้ คำว่า นิสิตัสสะจริตัง อธิบายว่า ชื่อว่านิสัย ในวงเล็บความประพฤติที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน มีสองอย่าง คือ ตัณหานิสัย และทิฏฐินิสัย ในธรรมทั้งสองนั้น เจตนาของบุคคลผู้กำหนัดแล้วอันใด เจตนาธรรมนี้ชื่อว่าตัณหานิสัย เจตนาของบุคคลผู้หลงอันใด เจตนาธรรมนี้ชื่อว่าทิฏฐินิสัย ก็เจตนาเป็นสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี ปฏิจจสมุปบาททั้งปวง เป็นไปด้วยอาการอย่างนี้ เทศนาที่อย่างลงนี้ ชื่อว่าโอตรณา ด้วยปฏิจจสมุปบาททั้งหลาย ในตัณหานิสัยและทิฏฐินิสัยนั้น เวทนาของบุคคลผู้กำหนัดอันใด เวทนานี้เป็นสุขเวทนา ในวงเล็บ คือนอนเนื่องในสุขเวทนา เวทนาของบุคคลผู้หลงอันใด เวทนานี้ เป็นอทุกขมสุขเวทนา ในวงเล็บ คือนอนเนื่องอยู่ในอทุกขมสุข เวทนาทั้งสองนี้เป็นเวทนาขันธ์ เทศนาที่อย่างลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยขันธ์ทั้งหลาย ในขันธ์นั้น สุขเวทนาเป็นอินทรีย์สอง คือ สุขินทรีย์และโทมนัสสินทรีย์ ส่วนอทุกขมสุขเวทนาเป็นอุเบกขินทรีย์ เทศนาที่อย่างลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย อินทรีย์เหล่านั้นนั่นแหละ อย่างลงในสังขาร สังขารเหล่าใดมีอาสวะเป็นองค์แห่งการเกิด สังขารเหล่านั้นสงเคราะห์ในธรรมธาตุ เทศนาที่อย่างลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยธาตุทั้งหลาย ธรรมธาตุนั้นนับเนื่องในธรรมายตนะ อายตนะใดมีอาสวะเป็นองค์แห่งการเกิดเทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอายตนะทั้งหลาย คำว่าการเคลื่อนไป ย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้ไม่อาศัย ความว่าบุคคลอันตัณหาไม่อาศัยด้วยอำนาจสมถะ หรือบุคคลผู้อันทิฏฐิไม่อาศัยด้วยอำนาจวิปัสสนา วิปัสสนาอันใด อันนี้เป็นวิชา เพราะความเกิดขึ้นแห่งวิชา อวิชชาจึงดับ เพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ ปฏิจจสมุปบาททั้งปวงเป็นไปอย่างนี้ เทศนาที่หยั่งลงนี้ ชื่อว่าโอตรณา ด้วยปฏิจจสมุปบาททั้งหลาย วิปัสสนานั้นนั่นแหละเป็นปัญญาขันธ์เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยขันธ์ทั้งหลาย วิปัสสนานั่นแหละเป็นสองอินทรีย์คือวิริยินทรีย์และปัญญินทรีย์ เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย วิปัสสนานั้นนั่นแหละนับเนื่องในสังขาร สังขารเหล่าใดไม่มีอาสวะ และไม่เป็นองค์แห่งการเกิดสังขารเหล่านั้นสงเคราะห์ในธรรมธาตุ เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยธาตุทั้งหลาย ธรรมธาตุนั้นหยั่งลงในธรรมายตนะ อายตนะใดไม่มีอาสวะ และไม่เป็นองค์แห่งการเกิด เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอายตนะทั้งหลาย คำว่าปัสสัทธิยาสติได้แก่ ปัสสัทธิสองอย่างคือความสงบอันเป็นไปทางกาย และความสงบอันเป็นไปทางใจ กายิกสุขอันใดนี้ชื่อว่ากายปัสสัทธิ เจตสิกสุขอันใดนี้ชื่อว่าเจตสิกปัสสัทธิ บุคคลผู้มีกายอันสงบแล้วย่อมเสวยสุขจิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่น ผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ตามความเป็นจริง บุคคลเมื่อรู้ตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด ย่อมหลุดพ้นเพราะความยินดี ญาณในจิตที่หลุดพ้นแล้วว่าเราหลุดพ้นแล้วย่อมรู้ว่าชาติสิ้นแล้วการประพฤติพรหมจรรย์จบแล้ว กิจที่ควรกระทำเราทำเสร็จแล้วกิจอื่นอีกเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีดังนี้ บุคคลนั้นย่อมไม่น้อมไปในรูปทั้งหลาย ย่อมไม่น้อมไปในเสียงทั้งหลาย ย่อมไม่น้อมไปในกลิ่นทั้งหลาย ย่อมไม่น้อมไปในรสทั้งหลาย ย่อมไม่น้อมไปในโผฏฐัพพะทั้งหลาย ย่อมไม่น้อมไปในธรรมทั้งหลาย เพราะความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นโทสะ เพราะความสิ้นโมหะ เมื่อจะบัญญัติพึงประกาศสัตว์ผู้ไปแล้วอย่างนั้น ข้อความเชิงอรรถ บาลีว่าตถาคโต มีความหมายสองอย่าง คือ พระพุทธเจ้า และสัตว์ในวงเล็บ จากอภิธานปทีปิกา หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ข้อหนึ่งพันเก้าสิบเก้า จบข้อความเชิงอรรถ ว่ากำลังยืนอยู่ กำลังเที่ยวไปด้วยรูปใด แต่เพราะความสิ้นไปแห่งรูปนั้น เพราะคลายกำหนัด เพราะความดับ เพราะสละ เพราะสละคืน เป็นสัตว์พ้นแล้วในการนับว่ารูป ในวงเล็บ เพราะสัตว์ผู้ไปแล้วอย่างนั้น ไม่ถึงแล้วซึ่งการนับว่ามีอยู่ ดังนี้บ้าง ไม่เข้าถึงแล้วว่าไม่มีอยู่ ดังนี้บ้าง ไม่เข้าถึงแล้วว่ามีอยู่ ไม่มีอยู่ ดังนี้บ้าง ไม่เข้าถึงแล้วว่ามีอยู่ก็มิใช่ ไม่มีอยู่ก็มิใช่ ดังนี้บ้าง โดยที่แท้ สัตว์นั้นสุขุม คือยากที่ใครๆจะเข้าใจได้ เป็นสัตว์มีคุณไม่มีประมาณ อันบุคคลไม่พึงนับ ย่อมถึงซึ่งการนับว่า สัตว์นั้นสงบแล้วทีเดียว เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งโทสะ เพราะความสิ้นไปแห่งโมหะ เมื่อจะบัญญัติพึงประกาศสัตว์ผู้ไปแล้วอย่างนั้นว่า กำลังยืนอยู่ กำลังเที่ยวไป ด้วยเวทนาใด ข้อความละต่อไป ด้วยสัญญาใด ข้อความละต่อไป ด้วยสังขารทั้งหลายเหล่าใด ข้อความละต่อไป ด้วยวิญญาณใด แต่เพราะความสิ้นไปแห่งวิญญาณนั้น เพราะคลายกำหนัด เพราะความดับ เพราะสละ เพราะสละคืน ซึ่งเป็นสัตว์พ้นแล้ว ในการนับว่าวิญญาณ เพราะสัตว์ผู้ไปแล้วอย่างนั้น ไม่เข้าถึงแล้วซึ่งการนับว่ามีอยู่ ดังนี้บ้าง ไม่เข้าถึงแล้วซึ่งการนับว่าไม่มีอยู่ ดังนี้บ้าง ไม่เข้าถึงแล้วซึ่งการนับว่ามีอยู่ ไม่มีอยู่ ดังนี้บ้าง ไม่เข้าถึงแล้วซึ่งการนับว่ามีอยู่ก็ไม่ใช่ ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ ดังนี้บ้าง โดยที่แท้สัตว์นั้นสุขุม คือยากที่ใครๆจะเข้าใจได้ เป็นสัตว์มีคุณไม่มีประมาณ อันบุคคลไม่พึงนับ แต่ย่อมถึงการนับว่าสัตว์นั้นสงบแล้ว เพราะสิ้นราคะ เพราะสิ้นโทสะ เพราะสิ้นโมหะ คำว่าอาคติ ได้แก่ผู้มาในโลกนี้ คำว่าคตัง ได้แก่ สัตว์ละภพนี้ไป อธิบายว่า แม้การมาและการไปก็ย่อมไม่มี คำว่าเนวิทะ แปลว่าในโลกนี้ก็ไม่มี ได้แก่ อายตนะภายในหก คำว่าณหุรัง แปลว่าในโลกอื่นก็ไม่มี ได้แก่ อายตนะภายนอกหก คำว่าณอุภยมันตะเรนะ แปลว่า ระหว่างโลกทั้งสองก็ไม่มี ได้แก่ ย่อมไม่เห็นตนในธรรมทั้งหลายที่ตั้งขึ้นด้วยผัสสะ คำว่า เอเสวันโต ทุกขัสสะ แปลว่า นี้เป็นที่สุดแห่งทุกข์ ได้แก่ปฏิจจสมุปบาท อธิบายว่า ปฏิจจสมุปบาทนั้นมีสอง คือ โลกิยะและโลกุตระ ในสองอย่างนั้น โลกิยะปฏิจจสมุปบาทว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย จนกระทั่งถึงชรามรณะ โลกุตระปฏิจจสมุปบาทว่า ความไม่เดือดร้อนย่อมเกิดแก่ผู้มีศีล จนกระทั่งถึงญาณรู้ว่า กิจอย่างอื่นอีก เพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า การเคลื่อนไปย่อมไม่มีแก่ผู้อาศัย การเคลื่อนไปย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่อาศัย ข้อความละต่อไป ปฏิจจสมุปบาทนี้นั่นแหละ เป็นที่สุดแห่งทุกข์ ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานว่า ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกายอุทาน เล่มยี่สิบห้า ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เรื่องรักมีเท่าไหร่ ทุกข์มีเท่านั้น จบข้อความเชิงอรรถ ความโศกก็ดี ความร่ำไรก็ดี ความทุกข์ก็ดี แต่ละอย่างมากมายในโลกนี้ เพราะอาศัยสัตว์ หรือสังขารอันเป็นที่รัก เมื่อไม่มีสัตว์ หรือสังขารอันเป็นที่รัก ความโศก ความร้องไห้ร่ำไร และความทุกข์เหล่านี้ย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นแล ผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในโลกไหนๆ ผู้นั้นเป็นผู้มีความสุข ปราศจากความโศก เพราะเหตุนั้น ผู้ปรารถนาความไม่โศก อันปราศจากกิเลสดุจธุลี ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รักในโลกไหนๆ ดังนี้ ข้อว่าความโศกก็ดี ความร่ำไรก็ดี ความทุกข์ก็ดี แต่ละอย่างมากมายในโลกนี้ เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก นี้เป็นทุกขเวทนา ข้อว่า เมื่อไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก ความโศก ความร้องไห้ร่ำไร และความทุกข์เหล่านี้ย่อมไม่มี นี้เป็นสุขเวทนา เวทนาได้แก่เวทนาขันธ์ เทศนาที่หยั่งลงนี้ ชื่อว่า โอตรณาด้วยขันธ์ทั้งหลาย เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เพราะอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ชรามรณะทั้งปวงมีอาการอย่างนี้ เทศนาที่หยั่งลงนี้ ชื่อว่า โอตรณา ด้วยปฏิจจสมุปบาททั้งหลาย บรรดาเวทนาเหล่านั้น สุขเวทนาเป็นอินทรีย์สอง คือ สุขินทรีย์ และโทมนัสสินทรีย์ ทุกขเวทนาเป็นอินทรีย์สอง คือ ทุกขินทรีย์ และโทมนัสสินทรีย์ เทศนาที่หยั่งลงนี้ ชื่อว่า โอตรณาด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย อินทรีย์เหล่านั้นนั่นแหละ หยั่งลงในสังขาร สังขารเหล่าใด มีอาสวะ และเป็นองค์แห่งภพ สังขารเหล่านั้นสงเคราะห์ด้วยธรรมธาตุ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยธาตุทั้งหลาย ธรรมธาตุนั้นนับเนื่องในธรรมายตนะ อายตนะใด มีอาสวะเป็นองค์แห่งภพ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอายตนะทั้งหลาย ข้อว่า เพราะเหตุนั้นแล ผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในกาลไหนๆ ผู้นั้นเป็นผู้มีความสุข ปราศจากความโศก เพราะเหตุนั้น ผู้ปรารถนาความไม่โศก อันปราศจากกิเลสดุจธุลี ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รักในกาลไหนๆ ดังนี้ ข้อนี้เป็นการละตัณหา เพราะความดับแห่งตัณหา อุปทานจึงดับ เพราะความดับแห่งอุปทานภพจึงดับ ชรามรณะทั้งปวง ย่อมดับด้วยอาการอย่างนี้ นี้ชื่อว่า โอตรณาด้วยปฏิจจสมุปบาททั้งหลาย การละตัณหานั้นนั่นแหละเป็นสมถะ สมถะนั้นเป็นอินทรีย์สอง คือ สตินทรีย์และสมาธินทรีย์ นี้ชื่อว่า โอตรณาด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย สมถะนั้นนั่นแหละเป็นสมาธินทรีย์ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยขันธ์ทั้งหลาย สมถะนั้นนั่นแหละนับเนื่องในสังขาร สังขารเหล่าใดไม่มีอาสวะ และไม่เป็นองค์แห่งภพ สังขารเหล่านั้นสงเคราะห์ในธรรมธาตุ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยธาตุทั้งหลาย ธรรมธาตุนั้นนับเนื่องในธรรมายตนะ อายตนะใดไม่มีอาสวะ และไม่เป็นองค์แห่งภพ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอายตนะทั้งหลาย ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เยเกจิโสกาเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ข้อความเชิงอรรถ ขุททกนิกาย สุตตนิบาต เล่มที่ยี่สิบห้า ข้อสี่ร้อยแปด เรื่องกาม จบข้อความเชิงอรรถ ถ้าว่าวัตถุกามจะสำเร็จแก่สัตว์ผู้ปรารถนาอยู่ไซ สัตว์ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นแล้ว ก็ย่อมมีใจเอิบอิ่ม ในวงเล็บปีติมโน แน่แท้ ถ้าเมื่อสัตว์นั้นปรารถนาอยู่ เกิดความอยากได้แล้ว กามเหล่านั้นย่อมเสื่อมไปไซ สัตว์นั้นย่อมย่อยยับเหมือนลูกศรแทง ฉะนั้น ผู้ใดงดเว้นกามทั้งหลาย เหมือนอย่างบุคคลเว้นศีรษะงูด้วยเท้าของตน ผู้นั้นเป็นผู้มีสติ ย่อมก้าวล่วงตัณหาในโลกนี้ได้ ดังนี้ ในคาถาเหล่านั้น ความเป็นผู้มีใจเอิบอิ่มนี้ ได้แก่ความยินดี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ในการใด สัตว์นั้นย่อมย่อยยับเหมือนลูกศรแทง นี้เป็นปฏิฆะ ก็ความยินดีและปฏิฆะเป็นฝ่ายแห่งตัณหา ก็แล อายตนะทั้งหลายมีสิบรูปเป็นปทัฏฐาน ในวงเล็บเป็นเหตุใกล้แห่งตัณหา นี้ชื่อว่า โอตรณาด้วยอายตนะทั้งหลาย อายตนะที่มีรูปสิบรูปเหล่านั้นนั่นแลเป็นรูปกาย ประกอบกับนามทั้งสองนั้นเรียกว่านามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา พุทธวจนะนี้ทั้งปวง ย่อมเป็นไปด้วยอาการอย่างนี้ นี้ชื่อว่า โอตรณาด้วยปฏิจจสมุปบาททั้งปวง นามรูปนั้นนั่นแหละเป็นธาตุสิบแปด นี้ชื่อว่า โอตรณาด้วยธาตุทั้งหลาย ในนามรูปนั้น รูปกายอันใด นี้เป็นอินทรีย์ที่เป็นรูปห้า นามกายอันใดนี้ อินทรีย์ที่เป็นอรูปห้า อินทรีย์เหล่านี้เป็นสิบอย่าง นี้ชื่อว่า โอตรณาด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย ในคาถานั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ในการใด ผู้ใดงดเว้นกาม เหมือนอย่างบุคคลเว้นศีรษะงูด้วยเท้าของตน ผู้นั้นเป็นผู้มีสติ ย่อมก้าวล่วงตัณหาในโลกนี้ได้ ดังนี้ คาถานี้เป็นสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ เทศนาที่หยั่งลงนี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยธาตุทั้งหลาย สอุปาทิเสสนิพพานธาตุนั้นนั่นแหละเป็นวิชา เพราะความเกิดขึ้นแห่งวิชา อวิชชาจึงดับ เพราะความดับแห่งอวิชชาสังขารจึงดับ คำทั้งปวงย่อมเป็นไปด้วยอาการอย่างนี้ นี้ชื่อว่า โอตรณาด้วยปฏิจจสมุปบาททั้งหลาย วิชานั้นนั่นแหละเป็นปัญญาขันธ์ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยขันธ์ทั้งหลาย วิชานั้นนั่นแหละเป็นอินทรีย์สองคือ วิริยินทรีย์และปัญญินทรีย์ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย วิชานั้นนั่นแหละนับเนื่องในสังขาร สังขารเหล่าใดไม่มีอาสวะ และไม่มีองค์แห่งภพ สังขารเหล่านั้นสงเคราะห์ด้วยธรรมธาตุ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยธาตุทั้งหลาย ธรรมธาตุนั้นนับเนื่องในธรรมายตนะ อายตนะใดไม่มีอาสวะ และไม่มีองค์แห่งภพ นี้ชื่อว่าโอตรณาด้วยอายตนะทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า กามัง กามยะมานัสสะเป็นต้น ด้วยคำมีประมาณเท่านี้ อินทรีย์ ขันธ์ ธาตุ และอายตนะ อาศัยการประชุมลงและการหยั่งลง พึงให้อินทรีย์ ขันธ์ ธาตุ และอายตนะอาศัยหยั่งลงอย่างนี้ ด้วยเหตุนั้น ท่านพระมหากัจจายนะจึงกล่าวว่า โยจะปฏิจจสมุปปาโท เป็นต้น จบ โอตรณหาระ